บาร์รอสทาเดลี่ เรื่องราวและสิ่งที่น่าสนใจของกองหน้าชาวบราซิล มีชื่อเต็มว่า ทาเดลี่ บาร์รอส มาชาโดเรอิส เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวบราซิล เกิดเมื่อวันที่ สอง มีนาคม คริสต์ศักราช สองพันเก้าสิบ และเป็นที่รู้จักในฐานะกองหน้าที่มีผลงานโดดเด่นในลีกฟุตบอลไทย เส้นทางอาชีพที่น่าสนใจ จุดเริ่มต้นในไทยลีก ทาเดลี่ได้เดินทางมาเล่นฟุตบอลในประเทศไทย ตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษ สองพันสิบห้า โดยเริ่มต้นกับสโมสรอย่างสมุทรสงคราม เอฟ ซี และกระบี่ เอฟ ซี สร้างชื่อกับตราด เอฟ ซี เขาเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อย้ายไปเล่นให้กับตราด เอฟ ซี ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รับรางวัลดาวซัลโวไทยลีก สอง หรือไทยลีก ทู Top Scorer ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด ความสำเร็จในไทยลีกหนึ่ง หลังจากนั้นเขาได้ย้ายไปร่วมทีมใหญ่อย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด หรือ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จที่สุดครั้งหนึ่ง คือการถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับสมุทรปราการซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเขาได้โชว์ฟอร์มร้อนแรง ทำประตูได้อย่างถล่มทลาย จนสามารถคว้าตำแหน่งดาวซัลโวไทยลีกหนึ่ง หรือไทยลีกวัน Top Scorer และติดทีมยอดเยี่ยม หรือไทยลีกวัน Best Eleven ประจำฤดูกาลนั้นมาครองได้สำเร็จ ประสบการณ์ต่างแดนสั้นๆ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามีโอกาสได้ย้ายไปเล่นในเคลีกวันของประเทศเกาหลีใต้ กับสโมสรซูวอน เอฟ ซี ก่อนจะกลับมาสู่ไทยลีกอีกครั้ง โลดแล่นในไทยลีกต่อเนื่อง ทาเดลี่ยังคงเป็นกองหน้าโต้หลัก และสร้างผลงานกับหลายสโมสรในไทยลีกหนึ่งอย่างต่อเนื่องเช่น หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี และการท่าเรือ เอฟ ซี หรือพอร์ตเฟส รวมถึง พี ที ประจวบ เอฟ ซี สไตล์การเล่นและจุดเด่น ทาเดลี่เป็นกองหน้าที่มีสัญชาตญาณในการทำประตูสูง มีความแข็งแกร่งทางร่างกาย และการจบสกอร์ที่เฉียบคม เขามีทักษะการเล่นที่หลากหลาย สามารถเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า หรือขยับไปเล่นเป็นปีกได้ด้วย